ไงจูดี้ฮอปส์บันนี่น้อย มาแปลงโฉมให้เธอกันเลย วาดตาสีม่วง แล้วก็ใส่ในตา เพิ่มด้วยสีขาว เออ คิ้วของเธอนี่สวยจังเลยนะ ทาลิปสติกด้วยสีชอล์กเลย เราจะทำฐานของวิกด้วยกระดาษเปียก แล้วก็กาวเอลเมอร์ ริบบิ้นสีฟ้าเนี่ยจะกลายเป็นผมสีสวย ดึงได้เลย อ่ะฮะ แปะได้ น่ารักจังทรงผมหางม้าที่มาด้วยยางรูปแครอทแบบนี้คือเอกลักษณ์ของเธอเลย
อ่าฮะ
แล้วเราก็จะเย็บเสื้อผ้าแบบนี้เลย แล้วก็ทำกางเกงให้เป็นสีน้ำเงินเลยนะ อ่ะฮะ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มเสื้อเกราะลงไปอีกกันกระสุนยังไงล่ะ แล้วก็ติดโลโก้ของคุณตำรวจลงไป จากนั้นใส่เข็มขัดหัวเข็มขัดแล้วก็ห่วงเลย ใส่ปลอกแขน แล้วก็ใส่กระเป๋า ใส่รองเท้าบูทสุดเท่เข้าไปเลย จูดี้ฮอปของเราเป็นตำรวจหน้าใหม่ ฉันจะตั้งใจทำงานค่ะ บันนี่น้อยของเราเป็นผู้รักษาความสงบแล้วร้านอาหารเนี้ยก็มีคนเสียงดังจังเลย ทิ้งขยะไม่เป็นทางแบบนี้
Come on.
เฮ้ยนิสัยเสียจริงๆแบบนี้ต้องสั่งสอนซะหน่อยละนี่คุณ
Hmm.
ช่วยเก็บขยะหน่อยได้ไหม
Hmm.
ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ เออคือขอโทษอะฉันไม่ได้ตั้งใจ
I'm sorry.
เออฉันจะข้ามถนนได้เมื่อไหร่เนี่ยไม่มีรถคันไหนหยุดให้คุณยายเลย จูดี้ก็เลยไปช่วยคุณย่า อ๋อขอบใจนะจ๊ะ ไงคุณฟ็อกซี่ และนี่คือนิกไว ว่าตาเลย แหมตานานี่ทรงเสน่ห์จริงๆ แล้วก็วาดคิ้ว
Awesome!
ทำผมจากขนปลอมเลย อ๋อเหมือนหูเลยนะ แล้วก็ทำผมหน้าม้าแบบนี้ แล้วก็ใช้สีชอล์กวาดตรงปลายหูแบบนี้เลย ได้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ
Yes! Yes!
นำผ้ายืดสีน้ำตาลมาตัดเป็นกางเกง ลองใส่ดูสิ
Wow.
อ๋อเป๊ะเลย แล้วเราก็จะทำเสื้อ
Amazing!
วาดลายเลย จากนั้นก็ติดท้ายเข้าไปฮ่านิกนายนี่แต่งตัวได้เชยจริงๆ ฉันชอบใส่ sneaker มากเลย
Yes.
นิกวายเป็นหมาจิ้งจอกที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ซอมซ่อทุกอย่างก็ดูดีอะนะ แต่ตอนที่เขาตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปส่องกระจกเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออนี่ฉันกลายเป็นคนได้ไงอะฮะ ทุกอย่างก็ดูเหมือนเดิมฮะ เพื่อน ลูกบอล สเก็ตบอร์ด ทุกอย่างเหมือนเดิม ฮ่าฮ่าไงเพื่อน
Hi.
นายจะได้รวยเป็นร้อยร้อยล้านเลยล่ะเพื่อน แค่เข้าแก๊งพวกเรา เออถ้าอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันจะทำตามแผนเอง บันนี่น้อยของเรากำลังมาตรวจสอบความเรียบร้อย
หืม
แบบนี้ไม่ถูกต้องเลย คุณจับแบบนี้ไม่ได้นะ งั้นฉันจะเขียนใบสั่งก็แล้วกัน อ๋อสาวๆระวังหน่อยได้ไหมเนี่ย เอ้ยรถฉัน รถฉันก็เสียเหมือนกันโอ้มาทันเวลาพอดีเลย รถชนกันนี่นา นี่พวกเธอขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะ เฮ้ยโดนใบสั่งอีกแล้วจนได้ เอาละสาวๆ ทีนี้ก็ระวังขับรถกันดีๆด้วยนะ นำดินเบามาปั้นเป็นรูปไอศครีม อืม น่ากินชะมัดเลย ราดซอสเบอร์รี่ลงไป โรย glitter หน่อย ไอติมของเราก็พร้อมแล้ว สวัสดีครับ รับไอศครีมไหมฮะ เอ่อ ทำไมต้องใหญ่ขนาดนั้นด้วยล่ะ
Nice.
ก็ฉันจะทำธุรกิจของฉันยังไงล่ะ เขาละลายไอศครีมยักษ์แล้วก็รองด้วยถัง
Huh?
ทำไอติมอันเล็กๆนี่เอง ฉันจะขายให้หมดเลย <laughs> เออ ขายแท่งละหนึ่งร้อยบาทให้กับเด็กมันไม่แพงไปหน่อยเหรอ คุณตำรวจจูดี้รู้ตัวแล้วล่ะ ตำรวจมาแล้ว โอ้โอวายร้ายคนอื่นๆหยิบเงินแล้วก็รีบแจ้นไปเลย เออไงคุณตำรวจผมแจกไอศครีมฟรีนะ เออเดี๋ยวฉันจะจับตาดูนาย เออเธอเป็นกระต่ายที่น่าสนใจดีจริงๆเลยนะ มาทำสมูทตี้จากสไลม์กัน ใส่สไลม์ลงไป ปากหลอดแล้วก็ตกแต่งเลย Wow. จูดี้กำลังจะทำแครอทสมูทตี้ เอ๊ะแครอทอยู่ไหนนะอ๋อต้องล้างมันก่อนนะ แล้วก็ตัดให้เป็นแว่น ใส่เข้าไปในเครื่องปั่น แล้วก็ใส่น้ำแครอทลงไปในขวด ตกแต่งซะหน่อยอ่ะฮะ เสร็จแล้วจ้า อืม น่ากินจัง รู้สึกเหมือนบันนี่แล้วก็ฟ็อกซี่ของเรามาเป็นเพื่อนกันแล้วนะ อืม สมูทตี้อร่อยจังเลย ฉันไม่รู้มาก่อนว่าแครอทอร่อยขนาดนี้ฮะ ตำรวจทุกคนก็ต้องมีไอดีติดตัวนะ ตัดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็ติดริบบิ้นลงไป แล้วเราก็จะติดโลโก้ของคุณตำรวจลงไปเลย แล้วก็ติด ไอ ดี ไว้ข้างบนแบบนี้ ตอนนี้นิกสำนึกผิดแล้ว แล้วเขาก็อยากจะมาเป็นตำรวจ
ผมพร้อมเป็นตำรวจเพื่อรับใช้ทุกคนแล้วครับ
Huh?
ฮะดีมาก ฉันชอบ energy นายมากเลย
Thank you.
เอาล่ะ และนี่คือเขตพื้นที่ที่นายได้รับนะ
Yes.
อันนี้ตราตำรวจของนาย จงใช้อำนาจอย่างถูกต้องจำไว้นะ
ที่วิ่งสำหรับแฮมสเตอร์เหรอ เอามาเป็นอะไรดีนะ ถอดออกแบบนี้ แล้วก็เอาผ้ากำมะหยี่สีเขียวมา ยัดไส้เข้าไป แล้วก็ผูกริบบิ้นสีเขียว หมอนของเราก็ต้องเป็นรูปแครอท แค่นี้เราก็ได้ชิงช้าแล้วล่ะนะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ฮ่ามีชิงช้าแบบนี้สบายจัง จูดี้ชอบมานั่งอ่านหนังสือในชิงช้านี้ เอออ่านหนังสือมากไปตาก็เริ่มจะหลับแล้วสิ นำกล่องพลาสติกแบบนี้มาทำเป็นเลนส์ ไม่ต้องกลัวแสงอาทิตย์อีกต่อไปแล้ว แล้วให้ด้านเนียน แล้วก็ดัดลวดเลย แม่นิกนายนี่เท่จัง
Yes.
เมื่อนิกได้ออกไปตรวจนอกสถานที่เขาก็เจอเข้ากับ
โอ้ยแสงอาทิตย์แรงขนาดนี้จะจับคนร้ายได้ไง ถ้างั้นก็ใส่แว่นตาไปเลยแล้วกัน แล้วฉันก็ดูหล่อขึ้นด้วย
ปั้นแครอทจากดินเบา อืม ดูกรอบเชียวนะ
Good job!
แครอทเยอะจังเลยอะแบบนี้ก็ทำช่อดอกไม้ได้นะสิ นำกระดาษช่อดอกไม้มาห่อเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยใบไม้แบบนี้ผูกด้วยริบบิ้นเลยนะ เออ นิก นายซื้อช่อดอกไม้แครอทไปให้ใครเอ่ย
เออไงจ้าบันนี่
ไปไหนมานะ
คือ ฉันไปเอาของมา รู้เปล่าเซอร์ไพรส์ก็ต้องใช้เวลานะ อันนี้จ้ะเซอร์ไพรส์
ว้าว สวยกว่าดอกไม้ซะอีกนะ
<laughs> ฉันรู้ว่าเธอชอบ
ทำป๊อปคอร์นจากกระดาษแบบนี้ อ๋อ จี้สร้อยคอแบบนี้น่ารักจัง นิกนายจะโรแมนติกเกินไปแล้วนะ แล้วก็นำเศษโฟมมาแบบนี้เลยอ่ะฮะ โรยด้วยผงชีสหน่อย ข้างล่างมีสร้อยคออยู่อ่ะ คงจะต้องกินป๊อปคอร์นให้หมดจนกว่าจะเจอเซอร์ไพรส์นะ ป๊อปคอร์นดีๆก็ต้องคู่กับคอนเสิร์ตดีๆ นิกชวนบันนี่น้อยของเราไปดูคอนเสิร์ตของกาเซล่า ว้าว ที่นี่คนเยอะจังเลยนะ มีแต่คนเต้นแล้วก็เสียงปรบมือเต็มไปหมดเลย
เออเดี๋ยวฉันมานะแป๊บเดียว
Uh-huh.
เออนี่จ้ะป๊อปคอร์นอะ
Wow.
ขอบใจนะ เธอจะเจอกับเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่กันนะ
Sweet.
อ๋อให้ฉันเหรอ ขอบใจนะจ๊ะ คู่รักทั้งสองได้เดทกันอย่างโรแมนติกเลย มีงานใหญ่เข้ามาแล้วนะ เราจะทำแหวนกันเลย ติดแครอทลงไปที่แหวน แล้วก็ติดไอศครีมลงไป แล้วก็ติดแหวนเข้าไปในกล่อง อ๋อ ทุกคนดูสิทั้งสองกำลังจะแต่งงานกันแล้วนะ และแล้ววันสำคัญก็มาถึง
พวกเธอทั้งสองอยากจะแต่งงานกันจริงๆแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเราก็จะมากล่าวคำสาบานกันเลย ครับได้ครับ
I love you.
แล้วทั้งสองก็แลกแหวนกัน อ๋อ ดีใจด้วยนะจ๊ะทั้งสอง จบแล้วล่ะ <laughs>